ดูว่าอากาศอุ่นขึ้นเราก็จะออกมาบ่อยขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะสวนหลังบ้านพามาชมสวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ ดูสวนหลังบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เพราะว่าฝนตกทั้งวันทุกวันหลังจากที่มาจากไทยนะคะ ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย ต้นไม้ก็ยังไม่ผลิใบออกนะคะ ส่วนเราก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้เราจะพามาดูต้น ผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ อันนี้มันขึ้นในแปลงของกระเทียมป่าเราจะเอาออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็เยอะเกิน นี่จะเอาออกไปปลูก เยอะมากเลย โอ้ยขาดแล้ว ถ้าดึงได้ก็ปลูก ถ้าดึงไม่ได้ก็ทิ้งไปนะคะ เพราะมันเยอะนี่ เยอะ เยอะมากเลยนะ เอาไว้ก็มันจะท่วมดูรากเขา เอาไว้ก็จะท่วมผักกระเทียมเราเนาะ ถอนออกไป อันนี้มันขึ้นง่ายนะคะ กล้องจะสะเทือนหน่อยนะ เพราะว่าอีกมือถือกล้องอีกมือถือ อีกมือถอน นี่ทิ้งออกเลยทำความสะอาดแปลงนี่กระเทียมป่าเรา กระเทียมป่าเพาะใส่กระถางไว้นะคะโอ้โหดูนี่มันยังดองมันเล็กเกินไปเนาะเราเอาออก เพราะว่าอยากให้กระเทียมป่ามันโตเร็วๆนี่ดูกระเทียมป่ามันร่วงมาอันนี้ของปีนี้นะคะ ปีนี้มันร่วง เสียงจะเบาๆหน่อยนะคะ ปีนี้มันร่วงก็จะประมาณนี้ ปีไหนต้นแก่ๆก็จะนี่อันนี้ต้นฟันสิงโต อันนี้กินได้เหมือนกันนะแต่เราไม่เคยกินนะคะ ฟันสิงโต เราจะมีช่วงหนึ่งเนาะเห็นอีกช่องที่เกาหลีเขาทำอ่ะ มันจะมีสองพันนะพันที่เป็นก้านใบยาวๆแล้วกับพันที่มันเป็นใบหยักๆพันใบหยักๆเห็นเขาเก็บเขาชอบกินเขาบอกว่ามันอร่อยเขาไปดองแต่เรายังไม่เคยนะคะ เราไม่เคยเพราะว่าของกินมันเยอะแยะอันไหนที่ไม่เคยก็ยังไม่อยากลองเท่าไหร่นี่ดูทำความสะอาดไปในตัว นี่ผักเสี้ยนฝรั่งอุ้ยผักเสี้ยนฝรั่งตรงนี้เยอะยังให้ขึ้นสักหน่อยก่อนค่อยเอาไปปลูกก็ได้ อันนี้เป็นวัชพืชนะคะ นี่เลยสวนเรานี่พาชมสวน อันนี้ผัก เราก็ขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ยผักอะไรรู้ไหมอันนี้เป็นกุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายที่แยกไว้ นี่ผักกระเทียมป่า กระเทียมป่ากำลังฮิตก็เลยพามาดูซะจริงๆมันไม่ได้ฮิตสำหรับเรานะ มาดูว่าเขางอกหรือยังจริงๆแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมี ต้นอะไรบ้าง ต้นไม้กำลังจะขึ้นนะ กระถางแบบนี้เนาะกระถางแบบนี้ที่รอเม็ดเขาร่วงนะคะมีอะไรร่วงก็เก็บไว้มั่งทิ้งมั่งนะคะ กุ้ยช่ายเรายังไม่ได้มาทำความสะอาด ข้างล่างนั้นด้วยนะคะ อากาศยังหนาวอยู่เลย ก็จะประมาณนี้เนาะอากาศมันหนาว มาดูตรงนี้เรามาจากไทยเราเอากระเทียมเราลงนะคะกระเทียมบ้านเรานี่แหละกระเทียมหัวบ้านเราลงแล้ว อันนี้ปลูกทีปีนี้เราปลูกทีมากเลยเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลยพาไปดูโรสแมรี่ นี่เราเห็น บางคน เขาก็ปลูกโรสแมรี่นะที่ไทยต้นบ้านเราอันนี้จะปลูกให้ลำต้นเขาใหญ่เนาะเอาไว้แบบ พอต้นเขาใหญ่อะ ต้นเขาใหญ่เหมือนต้นไม้อย่างนั้นเนาะมันเป็นต้นอันนั้นต้นไม้ทำเป็นรั้วนะ คนเก่าเขาปลูกไว้ ให้ต้นอย่างนั้นนะคะใบมันจะสวยแล้วมันจะหนามันจะหอม อันนี้เราเลี้ยงมาหลายปีแล้วต้นใหญ่ๆมันจะมาฝั่งบ้านเราเราตัดออกตัดออกนะคะเราจะให้มันแบบพิงพิงกับไอ้รั้วหน่อย ดูนี่วันนี้พามารอบๆสวนนะ อากาศก็จะหนาวๆหน่อย ดึงต้นไม้ทิ้ง วัชพืชมันจะขึ้นเร็ว ยิ่งหน้าร้อนนี่เอาไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า หน้าร้อนนี่ยิ่งแย่เลย ไม่ใหญ่มันนะเดี๋ยวรั้วมันจะหักเนาะ นี่อีกกิ่งหนึ่ง ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันจะหักเลย ต้องให้เขาตัดออก ต้องให้เขาตัดออกนะฝั่งนั้น อันนี้โรสแมรี่อันนี้ต้นใบเบ อันนี้พันธุ์นี้จะไม่เอาแล้วนะต้นโกจิเบอริพันธุ์นี้จะไม่เอาแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ลูกมันกลม มันไม่อร่อยเท่าพันธุ์นู้น เลยจะไม่เก็บไว้นะคะ มีหลายพันธุ์ นี่ต้นดอกไม้สีม่วงมาดูอุ้ย มะยมฝรั่งก็เริ่มออกดอกแล้วมีสองกอ มะยมฝรั่ง อันนี้ต้นอะไรนี่ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร ไหนดูสิ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรเนาะ สงสัยเป็นบลูเบล ต้นเล็กๆไม่รู้ต้นอะไร เม็ดอะไรมันขึ้นมามันก็ขึ้นนะคะ อันนี้ต้นดอกไม้สีม่วงเราออกดอกแล้ว ปีที่แล้วออกดอกสวยปีนี้เราไม่ได้ ค่อยได้เข้ามาดูเนาะนี่ที่บอกที่พูดเมื่อกี้ต้นฟันสิงโตเดี๋ยวให้ดูเอาต้นนี้ออกก่อน ให้ดูฟันสิงโต ฟันสิงโตจะมีสองสายพันธุ์เนาะ อันนี้พันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้นี่เห็นที่สวนเกาหลีเขาเก็บแล้วเอาไปดองเขาบอกพันธุ์นี้อร่อย พันธุ์ใบแบบนี้แฉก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 มีสองพันธุ์นะคะ เท่าที่เราเห็น สวนหลังบ้านเรา โอ้ นี่เริ่มจะออกดอกแล้ว ปีนี้ไม่ดก อันนี้เป็นต้น ไหนดูสิ อันนี้ต้นพลัมนะคะ ต้นพลัมเริ่มออกดอกแล้ว ต้นพลัมออกดอกแล้วความหนาวก็จะมาพลัมนี่จะออกต้นมีนาทุกปีเลยเนาะ พลัมเรา ต้นพลัมเรา นี่ดูรอบๆสวนเลย พาดูรอบสวนเลยวันนี้ <laughs> ดูต้นฟิก ดูลูกฟิก อันนี้ลูกอ่อน โอ้ลูกนี้ไม่ตาย ลูกนี้ไม่ตาย เนี่ยดูลูกตาย มีลูกไม่ตายด้วยนะเนี่ย เราจะ นี่ลูกตายก่อนหน้าหนาว ใครที่ติดตามคลิปเรานะ อันนี้พูดเสียงเบานะคะ เราจะตัดยังไงดี อันนี้ลูกตาย ลูกตาย ก็ไปเป็นเหยื่อ ดูลูกนี้ไม่ตาย น่าจะรอดนะมีนาเนี่ยสองลูกเนี่ยสี่ลูกนี้น่าจะได้กินอีกสักพักหนึ่ง วันนี้ดูรอบๆสวนนะคะ กล้องก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจะสั่นจะอะไรมั่งเพราะว่าเรา เดินแบบ มือนั่นอ่ะ มันหนาวนะคะ วันนี้5 องศา5 องศาตั้งแต่ออกมาไปไทยกลับมาแล้วยิ่งสู้หนาวไม่ได้ เพราะสภาพมันเปลี่ยนเนาะ ร่างกายเรามันเปลี่ยน ตอนแรกกะว่าจะสภาพมาเหมือนเดิม พอไปไทยวันแรกก็หนาวสั่นสู้ไม่ไหว โอ้ยร้อน ร้อนจัดสู้ไม่ไหว พอไปปรับได้มานี่หนาว โอ้ย สภาพอากาศ ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ต้น องุ่นเรานะคะยิ่งโตยิ่งโตไปอีกองุ่นเราเนี่ย ก้อนนี้ เอาไว้ดูเล่นๆไป องุ่นเรากับต้นนี้เป็นต้น แก่นตะวัน แก่นตะวันกินลดน้ำหนักกินลดความดันได้ดีนะใครมีก็กินไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันจะงอกแล้ว ไม่ได้ขุด ข้างข้างที่เห็นเขียวๆข้างที่เห็นเขียวๆนี่ก็เป็น ผักเสี้ยนฝรั่ง ดูผักเสี้ยนฝรั่งเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกเดือนหน้านี้แหละ ก็จะมาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งดอง เก็บแต่ในสวนนี้ก็พอแล้วนะคะ แต่ละปีก็เก็บแต่ในสวนเราเองนี่แหละ อันนี้มันเป็น ไม่ได้ขุดดูเนาะ นี่เห็นไหมมันมีหัวใหญ่นะ โอ๊ยดึงไม่ออก ต้องมาทำความสะอาด ต้องมาดึงออกแล้วนะเนี่ย ต้นนี้มันตาย มันดึงออก เดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยมาดึงเนาะ อยู่แต่ในบ้าน อันนี้ไม่อยากออกนอกบ้านมันหนาว นี่คือต้น อะไรใครรู้ อันนี้ก็คือต้น หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ไอ้ซากุระเรา อันนี้เดินชมไปเรื่อยๆซากุระไอ้นี่ดอกเล็ก ไม่ดกเท่าไหร่ปีที่แล้วดกไอ้นู้นก็เหมือนกันปีที่แล้วดกคอยดูปีนี้นะคะมีสองต้นอันนู้นดอกบานใหญ่ อันนี้ดอกเล็ก แล้วก็มาดูต้นบัวหิมะ อันนี้บัวหิมะบ้านเราต้องไปชำนะ เอาไปชำแล้วเอาไปปลูก อันนี้ชำไว้ก่อนเดี๋ยวเขาลง บางคนเขาก็ลงแล้วนะแต่เรายังไม่ลง แต่ที่เรา ปลื้มปั๊มดีใจก็คือต้นนี้ เราเอาต้นเกากี้ ต้นเก่าทิ้ง ที่ริมรั้วเนาะใครที่ติดตามคลิปเราเรามาเอาต้นนี้แทนเพราะต้นนี้มันอร่อย ชอบลูกลีใหญ่แล้วก็อร่อยแต่ว่าทำไมมันมีทากขึ้นมาด้วยนี่ คุณเห็นทากไหม เห็นทากไหมนี่ดำๆนี่ โอ้ยทากเนาะ ทากไม่มีขนเลยดูดำๆดูดิ จับทากก่อน ดูทากเรา โอ้ยเหนียวเลยนะเนี่ย โอ้ ไว้ตรงนี้เนาะ ดูต้นเกากี้กำลังทอดยอด เกากี้ตัวนี้ถอนไปไทย <laughs> ปลูกขึ้นอยู่นะเขาบอกว่าสวยแล้วอันนี้เอาถอนไปไทย เอาไปขยายพันธุ์ที่ไทยไว้ก่อน ต้นแอปเปิลบ้านเรานะคะแล้วก็ นี่เลยไปดูต้นไผ่ ดูรอบๆเนาะรอบแล้วนะเนี่ย ดูต้นไผ่อันนี้ไผ่สกอตแลนด์ ใครเคยเห็นไหมไผ่สกอตแลนด์นะคะนี่มีอยู่สองต้น นี่ต้นใหญ่ มันเป็นไผ่สกอตแลนด์ต้นใหญ่นะดูนี่ ดูต้น กินไม่หมดนะคะใบ ผักเสี้ยนฝรั่งกินไม่หมดนี่อีกกอหนึ่ง นู่นอีกกอหนึ่ง นี่อีกกอหนึ่งนะคะ เสี้ยนฝรั่งเราเยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็น อู้ปีนี้โตมากเลยไอ้ แบล็คเบอร์รี่พันธุ์นี้อร่อย แบล็คเบอร์รี่พันธุ์นี้อร่อย คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สวนหลังบ้านนะคะ วันนี้พามาดู รอบๆสวนหลังบ้านเนาะ มันออกมาไม่ได้นะคะเพราะมันหนาวเราปรับสภาพตัวเรานี่แหละไม่ได้เราก็เลยไม่ค่อยออกมาข้างนอกนะคะคลิปเราก็เลยจะช้าหน่อย ดูว่าอากาศอุ่นขึ้นเราก็จะออกมาบ่อยขึ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด ติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ